ได้ก็เราได้
สวัสดีครับผมนัยแม็คโครซิ่งนะครับ วันนี้นะครับ นัยแม็คโครซิ่งนะครับจะพามาชม เจ้าซันวัต หรือซันเวิร์ด SWE 210E นะครับตัวนี้ ขุดสระ โครงการพระราชทานนะครับ สระตัวนี้เป็นสระเก่านะครับ สระเก่า ขุดยากนะครับสระนี้ เลนเมื่อกี้เลนตอนหน้างานขุดใหม่ๆนะครับเลน3 เมตรนะครับ ตอนนี้คือเอาเลนออกแล้วนะครับ เลนนะครับแกจะทำอันนั้นไว้ล็อกเลนแล้วก็เปิดให้เลนไหลไปฝั่งนั้นนะครับ ขุดโดยอาจารย์เคิงเรานะครับอาจารย์เคิง ถ้าไม่เซียนนะครับก็ อาจจะยากนะครับแล้วก็นาน
บองแบบติดต้อง
รถอาจจมได้นะครับแต่นี้ให้ อาจารย์เคิงเรานะครับมาขุด สะยากจะให้อาจารย์เคิงมาขุดนะครับตัวนี้
ทำแต่งานยากงานง่ายผมไม่ทำ
ตัวนี้ก็จะขุด สระโครงการพระราชทานนะครับตัวนี้ก็จะความลึกอยู่ที่ 6 เมตรนะครับ6 เมตร ขนาดกว้างยาวก็อยู่ที่15 คูณ 20นะครับ15 คูณ 20
บอก ตามไปสั่ง
ตัวนี้จะเป็นดินพังเลยนะครับ มันจำเป็นนะครับ แกขุดเอาเลนออกแล้วแกเอาดินแข็ง ดินเหนียวนะครับ โปะข้างนะครับแล้วก็ slope เพิ่มความ slope หน่อยนะครับเพื่อที่ให้มันไม่พังนะครับ เพราะเป็นสระเก่า แล้วก็เลนเยอะนะครับ ยากมากแมคโครมาดู 3-4 เจ้าแล้วนะครับ ไม่กล้าลงนะครับเพราะลงแล้วรถมันจะ รถจมนะครับถ้าไม่ชำนาญถ้าไม่มีประสบการณ์ แต่สำหรับคนขับคนนี้นะครับประสบการณ์ก็ ขับตั้งแต่อายุ 13-14 ปีนะครับตอนนี้แกก็อายุ แกตอนนี้ก็ปาไปแล้ว45นะครับ ตอนนี้แกก็ลงกวาดเลนจากฝั่งนี้นะครับแกจะทำร่องฝั่งนี้นะครับแล้วตักเลนขึ้นไป ตัดเลนออกนะครับ แต่ตอนนี้แกก็มากวาดเลนลงร่องก่อนนะครับกวาดเลนตรงนี้ลงร่องเพื่อที่จะตักออกไปก่อนนะครับ ต้องเอาเลนออกให้หมดก่อนนะครับ
วัดก่อนขอว่าขอท่านเสด็จมาเนี่ยไม่
โอ้ตัวนี้ก็จะเป็น ดินดานข้างล่างนะครับ ได้ระดับความลึก 6 เมตรพอดีนะครับ6 เมตรพอดีแล้วถึงดินดานก็ถือว่าโชคดีไปนะครับ สระตัวอื่นนะครับแถวนี้ดินดานเยอะนะครับสระตัวอื่น ละแวกใกล้เคียงนะครับ ขุดลงแค่เม็ดหนึ่งก็เจอดินดานแล้วนะครับขุดไม่ได้ต้องขยายสระเอานะครับ หน้างานตัวนี้ก็อยู่ที่อำเภอสังขะนะครับ จังหวัดสุรินทร์
แต่นานบ่ห้องบ่
ครับสำหรับตัวนี้ก็พามาดูอีกฝั่งนะครับ อันนั้นข้างล่างที่แกกวาดเลนลงแล้วแกก็จะมายืนตรงนี้เพื่อตักเลนใส่ตัวนี้นะครับแล้วก็ เลนเยอะมากนะครับ ไล่เลนลงมาที่ นาข้าวฝั่งนี้นะครับ เลนเยอะมากเลยนะครับ ถ้าไม่เซียนจริงนะครับ รถอาจจมได้นะครับ นี่นะครับเลน3 เมตรเลยทีเดียวนะครับ ข้างบนนะครับพามาดู เนื้อเลนนะครับว่าเยอะขนาดไหน เลนก็จะไปฝั่งท่วมข้าวเขาฝั่งนั้นนะครับ แรงเจ้าของเดียวกันนะครับต้องการสระก็ต้อง ขุด ให้ได้สเปค หน้างานนะครับ นี่นะครับ เลนเยอะมาก ต้องให้ระดับอาจารย์มาทำนะครับ ไม่งั้นจะอันตรายนะครับ รถจมก็จะ เสียค่าใช้จ่ายเยอะรถอาจจะเสียได้นะครับ ก็ต้องให้ผู้ที่มีประสบการณ์ มานับ30 กว่าปีนะครับ อาจารย์เคิงของเรานะครับ นะครับไอ้ตัวนี้ก็ ไล่เลนลงไปตรง หลุมตัวนั้นแล้วครับก็จะขึ้น ไปยืนฝั่งตรงนั้นนะครับเพื่อที่จะ ตัก ขึ้นไปตักเลนแล้วเอาไปโยนไว้ฝั่งนั้นนะครับ เมื่อกี้ฟ้าแลบนะครับก็ อันตรายนะครับมาดูเทคนิคการขึ้นของอาจารย์เคิงนะครับลื่นๆแบบนี้จะขึ้นได้ไหมนะครับ ขึ้นไปแล้วนะครับเจ้า ซันเวิร์ดซันวาร์นะครับตัวนี้ ขึ้นไปแล้วนะครับโอ้ ใช้บุงกีเจาะเพื่อใช้ แรงในการบุงกีช่วยตีนตะขาบนะครับ ขึ้นยากนะครับลื่น ต้องใช้แรง บูมอาร์มนะครับช่วยพยุง น้ำหนักตัวรถ กับแท็กตัวเดินนะครับช่วยกันครับต้องบิดซ้ายบิดขวานะครับเพื่อให้มันไม่ลื่นเพื่อให้มันเกาะนะครับ บิดซ้ายบิดขวานะครับ บิดซ้ายบิดขวานะครับ จะได้มีแรงเสียดทานต้านทานนะครับจะได้ไม่ลื่นลงนะครับ ครับบิดซ้ายบิดขวานะครับ ตัวนี้ก็ขึ้นจากบ่อได้แล้วนะครับก็จะเป็นการ ตักเลนในหลุมต่อนะครับ เพื่อที่จะให้เลนหมดจาก สระเลยนะครับ ให้เป็นสระใหม่เลยนะครับ สระเก่าก็จะถือว่าจะยากหน่อยนะครับยากกว่าสระใหม่หลายเท่าอยู่นะครับ ตักไปเรื่อยๆนะครับจนเลนหมดจากสระนะครับ โอ้นะครับโอ้ ฝนคืนนี้น่าจะตกหนักนะครับ เมฆครึ้มดำมาเลยนะครับ ผู้รับเหมารายใหญ่นะครับ ฝั่งนั้นฝนตกแล้วนะครับจะมีละอองฝนไหล ลงตรงนั้นนะครับ ครับสำหรับ คลิปนี้นะครับนัยแม็คโครซิ่งก็พาพี่น้องนะครับมาชม การขุดเลนของอาจารย์เคิงกับเจ้ารถ Sunward นะครับ SWE 210E นะครับตัวนี้นะครับ ขุดสระเก่าให้เป็นสระใหม่นะครับ โครงการพระราชทานนะครับ ตัวนี้ สระเก่าขุดเป็นสระใหม่นะครับความยากก็จะยากกว่าสระใหม่นะครับแล้วมาดูเทคนิคการขุดของแกนะครับ เลน ตอนแรกนะครับเลนก็จะอยู่ประมาณเกือบ3 เมตรนะครับเลนสระตัวนี้เยอะมาก มีแมคโครหลายคันมาดูแล้วนะครับ ไม่กล้าลงนะครับถ้าลง รถอาจจมแล้วก็ติดได้นะครับทำให้รถเสีย อันนี้ก็เลยให้ อาจารย์คนขับ มาก ฝีมือมากประสบการณ์นะครับมาขุดสระเจ้าตัวนี้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับนัยแม็คโครซิ่งก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนัยแม็คโครซิ่งด้วยนะครับหรือทีมงานทวีกิจรุ่งเรืองคอนสตรักชั่นนะครับ จะมีผลงานโคกหนองนา หรือผลงานขุดสระ ถมที่นะครับโคกหนองนาโมเดลขุดสระ รับเหมาขุดหนองนะครับ มีทุกรูปแบบนะครับเดี๋ยวนายแมคโครซิ่งจะ นำผลงานมาให้พี่น้องชาว YouTube ได้รับชมกันนะครับครับสำหรับคลิปนี้นะครับนัยแม็คโครซิ่ง ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับครับสวัสดีครับผม